大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเราชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราสื่อแล้วหรือยังคะ เก่งมากค่ะ ดีมากค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ ดูจากรูปภาพนะคะ นักเรียนคิดว่าวันนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนเห็นรูปอะไรบ้างในนี้ เก่งมากค่ะ ก็มีรูปอาหารใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนคิดว่าเราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไรคะเราซื้อเป็นเชฟด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลย เรื่องที่เราซื้อจะมาสอนนักเรียนนะคะ ในวันนี้ก็คือเรื่องของฉืออู้ฉืออู้ฉืออู้นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะฉืออู้แปลว่า อาหารเก่งมากค่ะ ลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะฉืออู้เฟยฉางห่าวค่ะวันนี้นะคะ เราก็ไปเรียนเรื่องฉืออู้หรือว่าอาหารกัน เราไปดูกันเลย มาถึงเชิงสือหรือว่าคำศัพท์คำแรกของเรานะคะ คือคำว่าชื่อ ชื่อ ชื่อ นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะเฟยฉางห่าวค่ะชื่อนะคะ แปลว่า กิน เหมือนที่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองคำว่ากินในภาษาจีนเราออกเสียงว่าอะไรนะคะเฟยฉางห่าวนะคะชื่อแปลว่ากินนะคะชื่อกิน อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ หรือว่าลำดับขีดเหมือนเดิม เราซื้ออยากให้นักเรียนดูนะคะ ว่าเขียนขีดไหนก่อนจะได้เขียนได้ถูกต้องแล้วก็ทำให้ง่ายขึ้นด้วยนะคะคำศัพท์เชิงสือตัวต่อไปนะคะ ดูจากรูปภาพนักเรียนคิดว่าคำต่อไปอาหารประเภทใดคะ เก่งมากค่ะ อันนี้ก็คือโจ๊กนะคะ โจ๊กในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าโจ โจ โจ นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ โจ๊กในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ โจนะคะ โจ๊ก อันนี้ก็คือปี่ชุนหรือลำดับขีดนะคะ ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะคะ มาที่อาหารประเภทต่อไปนะคะ ดูจากรูปภาพนักเรียนคิดว่าเป็นอาหารประเภทใดคะมีเส้น มีผัก มีเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เรากินกันบ่อยๆนะคะ นั่นคือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวในประเทศจีนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เมี่ยนเถียวนะคะ แปลว่าก๋วยเตี๋ยว นักเรียนเราออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ เมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยวเฟยฉางห่าวค่ะคำว่าเถียวนะคะ ในที่นี้คำว่าเถียวตัวนี้นะคะ จะแปลว่าสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆนะคะ เป็นเส้น เป็นเส้นนะคะคำว่าเถียวคำว่าเมี่ยนนะคะ ในที่นี้ก็จะหมายถึงแป้ง ดังนั้นเมี่ยนเถียวนะคะ ก็จะแปลว่าก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนั้นมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ทำมาจากแป้งนั่นเองนะคะ คำศัพท์ตัวต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนคงจะชอบกินกันมากเลยนะคะนักเรียนลองเดาดูสิคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเซียงฉางเซียงฉางเซียงฉาง นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะเซียงฉางนะคะ แปลว่าไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็นปี่ชุนของคำว่าเซียงฉางนะคะนักเรียนลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะเซียงฉางเฟยฉางห่าวค่ะเซียงฉางไส้กรอกนะคะ อาหารประเภทต่อมาหรือชนิดต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นอาหารที่คนจีนนิยมกินกันในวันตรุษจีนนะคะ นั่นก็คือเกี๊ยวนั่นเอง เกี๊ยวนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเจียวจื้อเจียวจื้อเจียวจื้อนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ เจียวจื้อนะคะ แปลว่าเกี๊ยว เกี๊ยวนะคะ ที่คนจีนเขามักจะกินกันในวันตรุษจีนเพราะเชื่อว่า เป็นความมั่งคั่งสิริมงคลทำให้เราร่ำรวยนะคะนักเรียนเราออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ เจียวจื้อเจียวจื้อเจียวจื้อเฟยฉางห่าวค่ะ เจียวจื้อแปลว่า เกี๊ยว เก่งมากค่ะ อันนี้อย่าลืมดูปี่ชุนนะคะ มาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะดูจากรูปภาพอาหารแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นอาหารชนิดใด อันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็คือข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดในภาษาจีนเราออกเสียงว่าฉาวฟั่นฉาวฟั่นฉาวฟั่นเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะฉาวฟั่นนะคะ แปลว่าข้าวผัดคำว่าฉาวตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าการผัดนะคะ ผัด ผัด คำว่าฟ่าน ฟ่านตัวนี้ก็จะแปลว่าข้าว ดังนั้นฉาวฟ่านก็จะแปลว่าข้าวผัด นักเรียนรู้ความหมายแล้วนักเรียนก็ออกเสียงอีกรอบนึงค่ะฉาวฟั่นฉาวฟั่นฉาวฟั่นแปลว่าเฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมดูปี่ชุนกันด้วยนะคะ มาถึงอาหารชนิดต่อไปบางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ อันนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร มีเพื่อนตอบมาแล้วนะคะ นั่นคือหมั่นโถนะคะหมั่นโถในภาษาจีนเราก็จะออกเสียงคล้ายๆภาษาไทยนะคะ แต่เราจะออกเสียงยาวกว่านิดนึง เราจะออกเสียงว่าหมานโถหมานโถหมานโถนักเรียนเราออกเสียงสิคะ 非常好ค่ะ 馒头นะคะ แปลว่าหมั่นโถ มีใครเคยกินหมั่นโถไหมคะ非常好ค่ะออกเสียงอีกรอบนะคะ 馒头馒头馒头非常好ค่ะ อย่าลืมดูปี่ชุนตรงนี้ด้วยนะคะ มาถึงคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะนักเรียนดูจากรูปภาพนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ อาหารชนิดใด มาดูกันว่าถูกหรือเปล่านะคะ ที่นักเรียนตอบมาอาหารชนิดนี้นะคะ ก็คือ 热狗 热狗 热狗นักเรียนเราออกเสียงสิคะ非常好ค่ะเอาออกอีกรอบนึง 热狗เก่งมากค่ะ 热狗นะคะ แปลว่าฮอทดอก มีนักเรียนสับสนนะคะ ว่า 热狗กับเซียงฉางเนี่ยเหมือนกันเซียงฉางคืออะไรไส้กรอก 热狗นะคะ ก็คือเราจะนำเซียงฉางเห็นเซียงฉางไหมเซียงฉางนะคะ มาใส่ไว้ในขนมปังแบบนี้ ถ้าเป็นเซียงฉางอย่างเดียวนะคะ เราก็จะเรียกว่าเซียงฉางหรือไส้กรอก แต่ว่าถ้ามีขนมปังประกบแบบนี้ เราก็จะเรียกว่า 热狗 热狗นะคะ หรือว่าฮอทดอกนั่นเอง แตกต่างกันนะคะ นักเรียนอย่าจำสับสนนะคะออกเสียงอีกรอบนึง 热狗 热狗ออกเสียงอีกรอบนึง非常好ค่ะ มาถึงคำศัพท์ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็บางคนก็จะทานเป็นอาหารเช้านะคะนักเรียนลองดูแล้วลองเดาสิคะว่าคือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ อันนี้ก็คือแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าซานหมิงจื้อซานหมิงจื้อซานหมิงจื้อนักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะซานหมิงจื้อนะคะ แปลว่าแซนด์วิช แซนด์วิชในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ非常棒นะคะ เราจะออกเสียงว่าซานหมิงจื้อแซนด์วิชนะคะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ อย่าลืมดูด้วยนะคะ ถ้าเราดูปี่ชุนเราก็จะรู้สึกว่ามันเขียนง่ายขึ้นนะคะ มาถึงอาหารอย่างต่อไปนะคะ ประเภทต่อไปดูจากรูปภาพนักเรียนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เมื่อเราพูดถึงภาษาจีนนะคะ เราก็จะนึกถึงอาหารประเภทนี้นั่นก็คือซาลาเปานะคะซาลาเปาในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าเปาจื่อเปาจื่อเปาจื่อนักเรียนเราออกเสียงสิคะ非常好ค่ะเปาจื่อแปลว่า เก่งมากค่ะ ในภาษาจีนนะคะซาลาเปาเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ เปาจื่อนะคะซาลาเปา ก็อย่าลืมดูปี่ชุนกันด้วยนะคะ มาถึงอาหารประเภทสุดท้ายนะคะ ที่เราซื้อจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้ นักเรียนคงจะรู้อยู่แล้วนะคะ และเราซื้อก็รู้ด้วยว่านักเรียนชอบมาก อันนี้คืออาหารประเภทใดคะ เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็คือไก่ทอดนั่นเอง ไก่ทอดนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าจ๋าจี้จ๋าจี้จ๋าจี้นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวนะคะคำว่าจ๋าตัวนี้นะนี่ที่เราซื้อวงนะคะ แปลว่าการทอดทอด ส่วนคำว่าจีจีตัวนี้ก็จะแปลว่าไก่ ดังนั้นจ่าจีนะคะ ก็จะแปลว่าไก่ทอด ไก่ทอดนะคะ ในภาษาจีนเราออกเสียงว่าเฟยฉางห่าวค่ะ ไก่ทอดนะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าจ๋าจีจ๋าจีจ๋าจีออกเสียงอีกรอบนึงค่ะเฟยฉางห่าวค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเชิงสื่อหรือว่าคำศัพท์เกี่ยวกับฉืออู้หรือว่าอาหารไปแล้วนะคะ ก็มาถึงจั่วเย่จั่วเย่ก็คือการบ้าน โดยการบ้านของเราซื้อก็1ใบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งด้านบนจะเป็นใบความรู้เกี่ยวกับอาหารที่เราได้เรียนไปในวันนี้ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งมีคำชี้แจงให้ว่า ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วนำตัวเลขหน้าคำศัพท์ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ ตัวอย่างก็คือ เช่น รูปแรกเป็นอะไรนักเรียนก็เอาตัวเลขที่มันเป็นตัวอักษรจีนมาใส่ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ถ้าหากนักเรียนคนใดไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใจจี